สวัสดีครับพบกับรายการสิบเรื่องรู้ยั๊งอ่ะนะครับวันนี้เราจะมาเสนอสิบเรื่องที่เกี่ยวกับเบอร์เจ็ดลิเวอร์พูลทั้งสิบท่านนะครับงงไหมเบอร์เจ็ดลิเวอร์พูลทั้งสิบไงอ่า เพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่ามันมีข่าวที่หลุยส์ดีอาร์ตนะครับมิดฟิลด์นะครับมิดฟิลด์ซูเปอร์สตาร์โคลอมเบียนะครับเปลี่ยนจากหมายเลขยี่สิบสามมาใส่หมายเลขเจ็ดนั่นเองนะครับอ่ามันเป็นยังไงบ้างและใครเคยใส่หมายเลขเจ็ดของลิเวอร์พูลบ้างนะครับเรามาดูกันเลยนะครับคนแรกเลยนะครับคิงหลุยนะครับคิงหลุยขวัญใจของผมเองนะครับก็คือหลุยซัวเรสนะครับใส่เบอร์เจ็ดเขย่าพรีเมียร์ลีกเลยนะครับลงสนามหนึ่งร้อยสิบนัดกระทุ้งไว้หกสิบเก้าประตูนะครับโอ้โหสุดยอดมากเลยนะครับและอีกยี่สิบสามแอสซิสต์ด้วยคิดดูแล้วกันนะครับว่าตอนนั้นลิเวอร์พูลเนี่ยอยู่ในยุคที่ไล่ล่าแชมป์ไล่ล่าความสำเร็จนะครับตกต่ำนะครับได้คิงหลุยมาก่อนที่เจ้าตัวจะย้ายไปตามความฝันอีกแล้วนะครับที่บาร์เซโลนานะครับโอ้โหปวดใจปวดใจแต่ทุกวันนี้เราก็ยังเป็น เอฟ ซี แฟนคลับของหม่อมกัดอยู่เหมือนเดิมนะครับโอ้โหคิงหลุยคิงหลุยคนที่สองนะครับสตีฟแม็กมานามานนะครับโอ้โหคนนี้ใครๆก็ต้องรู้จักครับลูกเด็กเล็กแดงรู้จักหมดเลยนะครับครั้งหนึ่งนะครับไบรอันล็อบสันนะครับตอนที่เป็นผู้จัดการทีมเคยกล่าวไว้ว่าถ้าคุณหยุด สตีฟแม็กมานามานได้คุณก็หยุดลิเวอร์พูลได้เสียงแกเป็นอย่างแกเจ็บคอนะครับวันนั้นนะครับบอกโอ้โหถ้าหยุดแม็กมานามานได้ก็คือหยุดลิเวอร์พูลได้นะครับแม็กก้าเนี่ยเป็นเด็กในอะคาเดมี่ของลิเวอร์พูลเลยนะครับจนอายุสิบสี่นะครับแล้วก็มาขึ้นชุดใหญ่ในยุค เก้าสิบ นะครับหรือแปดปลายๆนะครับแล้วก็ลากเลื้อยลากเลื้อยโชว์ลีลาถูกใจชาวลิเวอร์พูลนะครับโอ้โหแล้วแต่ละคนเนี่ยต้องมีเสื้อแม็กก้าบ้านละตัวแน่นอนนะครับชาวเดอะคอปต้องมีอยู่แล้วนะครับที่แกชื่อเสียงโด่งดังเนี่ยคือได้รางวัล Man of the Match นะครับนัดชิง เอฟ เอ ครับนะครับกับซันเดอร์แลนด์นะครับปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ถึง เก้าสอง นะครับแต่เจ้าตัวนี่อาจจะได้ถ้วยรางวัลไม่เยอะนะครับกับลิเวอร์พูลแต่ทุกคนยังจำได้ว่าเป็นตำนานเบอร์เจ็ดแน่นอนนะครับสำหรับสตีฟแม็กนามาก่อนที่จะย้ายไปตามความฝันที่เรอัลมาดริดอีกแล้วนะครับอีกรายหนึ่ง <laughs> อะไรวะเนี่ยมีแต่ไปตามความฝันนะครับโอ้โหแล้วคนที่สามครับบิ๊กเบอร์ครับเบอร์ใหญ่เบอร์ใหญ่จอร์ดเลยครับเควินคีแกนนะครับตำนานเบอร์เจ็ดในยุค เจ็ดสิบ นะครับนะตั้งแต่ปี หนึ่ง เก้าเจ็ดสาม นะครับกีเวนคีแกนเนี่ยสร้างประวัติศาสตร์ให้ลิเวอร์พูลนะครับให้เป็นแชมป์ลีกสูงสุดนะครับในรอบเจ็ดปีแล้วก็แชมป์ยูฟ่าคัพนะครับโอ้โหสุดยอดไหมเควินเคแกนเนี่ยยังมาเป็นกุนซือของลิเวอร์พูลอีกนะครับอะไรมันจะขนาดนั้นนะครับเควินเคแกนเคยกล่าวไว้ว่าสิ่งเดียวที่ผมกลัวคือการไม่สามารถยิงประตูต่อหน้าสาวกเดอะค็อปได้นะครับผมจะรู้สึกว่าผมจะตายนะครับถ้าผมไม่ได้ยิงประตูต่อหน้าเดอะค็อปและบางครั้งนะครับเมื่อผมได้ยินเพลง You Will Never Walk Alone เนี่ยผมอ่ะเดินร้องไห้ในสนามเลยนะครับแต่ว่าคนจะไม่ค่อยเห็นนะครับเกมกำลังแข่งขันอยู่ได้ยินเพลงปุ๊บทำท่าร้องไห้เลยนะครับโอ้โหสุดยอดนี่คือเบอร์เจ็ดที่คลาสสิกมากๆของ The Red นะครับก็จำขึ้นใจนะครับผมเกิดไม่ทันนะแต่ว่าผมรู้จักคีแกนเนี่ยตอนที่มาคุมทีมนะครับแล้วก็ได้อ่านประวัติได้ดูวิดีโอบ้างนะครับสำหรับคีแกนข้อสี่นะครับ King Kenny นะครับโอ้โหหรือเซอร์เคนนี่ดันกริดนะครับเคนนี่ดันกริดเนี่ยเริ่มต้นบอลอาชีพนะครับกับเซลติกนะครับในลีกสกอตแลนด์แต่เจ้าตัวนะครับลึกๆแล้วไม่ได้เชียร์เซลติกครับเชียร์กลาสโกเรนเจอร์คู่แข่งของเซลติกนะครับโอ้โหอะไรกันเนี่ยมันวุ่นวายไปหมดแล้วเคนนี่เนี่ยก็เข้ามาสานต่อตำนานเบอร์เจ็ดนะครับต่อจากคีแกนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยราชาของเดอะเรดหรือราชาของเราก็ได้ถือกำเนิดขึ้นนะครับมาลงลิเวอร์พูลนัดแรกครับยิงแฮตทริกประเดิมเป็นนัดแรกเลยนะครับโอ้โหทุกคนแบบเคนนี่เคนนี่มันอะไรจะขนาดนั้นนะครับลงนัดแรกยิงแฮตทริกได้เลยช่วงปลายปีฤดูกาลหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดถึงเจ็ดแปดนะครับเคนนี่ได้นำลิเวอร์พูลคว้าทริปเปิลแชมป์นะครับโอ้โหนี่คือตั้งแต่ยุคนั้นเลยนะครับทริปเปิลแชมป์นะครับก็คือฟุตบอลลีกดิวิชั่นหนึ่งนะครับหรือพรีเมียร์ลีกปัจจุบันนะครับและก็ ยู ซี แอล ครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรวมถึง เอฟ เอ Community Shield นะครับเป็นสามถ้วยนะครับตลอดอาชีพที่เขาเล่นให้ลิเวอร์พูลเขาคว้าถ้วยรางวัลไปถึงยี่สิบสองใบนะครับบ๊อบเพสลีย์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลตอนนั้นได้กล่าวเอาไว้ว่าชายสกอตแลนด์คนนี้เขามีพรสวรรค์เขาเล่นได้ทุกตำแหน่งทุกสถานการณ์ในเกมรุกแม้ว่าลิเวอร์พูลจะอยู่ยามไหนเขาก็จะนำแสงสว่างนำชัยชนะมาให้ลิเวอร์พูลได้เสมออ่านี่ตือเสียงสัมภาษณ์แก่แก่นะอ่าโอเค <laughs> ว่าบอย เกียรติประวัตินะครับคร่าวๆเลยนะครับของคิงเคนนี่นะครับก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งเป็นเซอร์นะครับเป็นเซอร์เลยนะเพราะว่าทำผลงานไว้ได้มากมายนะครับแชมป์ดิวิชั่นหนึ่งเดิมนะครับหรือพรีเมียร์ลีกนะครับหกสมัยโอ้โหดมากนะครับ เอฟ เอ คัพหนึ่งสมัย
ลีกครับหรือคาราบาวครับในตอนนี้นะครับสี่สมัย เอฟ เอ Community Shield นะครับเจ็ดสมัยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสามสมัยบ้าไปแล้วยูฟ่าซุปเปอร์คัพหนึ่งสมัยนะครับและรางวัลส่วนตัวอีกเพียบไม่ต้องพูดถึงครับ
สุดยอดไปเลยนะครับคิงเคนนี่ มาถึงคนที่ห้านะครับ หลายคนก็เชียร์มากๆเลยนะครับ เพราะว่าตอนนั้นนะมีเปิดโหวตให้แฟนบอลไปโหวตนะครับ ซึ่งผมก็โหวตด้วยเหมือนกัน บอกว่าเอ๊ะจะเอาใครมาสานต่อมาเบอร์เจ็ดมาเป็นตำนานเบอร์เจ็ดคนต่อไปดีนะครับลิเวอร์พูลก็เปิดให้โหวตซึ่งลิเวอร์พูลทุกคนเนี่ยแม่งก็โหวตอยู่คนเดียวนะครับ ก็คือแฮร์รี่คิวปีกพ่อมดออสเตรเลียนะครับของลีดยูไนเต็ดนะครับโอ้โหเขาทำประตูให้ลีดมากมายนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดนัดยิงไปถึงสี่สิบห้าประตูนะครับร่วมกับมาร์ควิดูก้าในยุคนั้นนะครับลีดลีดยุครุ่งเรืองนะครับจนลีดล้มละลายมาลายหายสิ้นไปนะครับก็ลิเวอร์พูลก็ได้ซื้อตัวมาแล้วก็ให้หมายเลขเจ็ดหวังว่าแฮร์รี่คิวจะกลับมาเป็นคนเดิมคนดีคนเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ปรากฏว่ามันไม่เป็นอย่างนั้นนะครับโอ้โหเท่าตัวเนี่ยมีอาการบาดเจ็บรบกวนนะครับเจ็บโน่นเจ็บนี่นะครับลงสนามไปเพียงแค่เก้าสิบแปดนัดและทำไปสิบสองประตูในยุคของเชราอูริเย่นะครับแล้วก็อำลาทีมไปนะครับแต่เราก็ยังจดจำและดีใจนะครับที่เราได้มิดฟิลด์พ่อมดนะครับของออสเตรเลียมานะครับมันเท่แกหล่อเท่จริงๆนะครับหลังจากวันนั้นลิเวอร์พูลแม่งก็ไม่เปิดให้โหวตอีกเลยนะครับเพราะว่าแฟนบอลไปโหวตแล้วก็ได้ตัวที่มันเจ็บแล้วก็ใช้งานไม่ได้จริงมาอันนี้ไม่รู้จริงเปล่านะอันนี้กูก็เดาไปนะครับ <laughs> ต่อไปคนที่หกนะครับร็อบบี้คีนโอเค อันเนี้ยต้อง หลายคนจำไม่ได้แล้วนะแต่ผมจำได้นะครับใครที่เคยมาอยู่ลิเวอร์พูลนะครับผมก็จะจำได้นิดหน่อยนะครับสำหรับร็อบบี้คีนคือร็อบบี้คีนเนี่ยมันเป็นน้องชายของรอยคีนนะครับคู่รักคู่แค้นของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับนี่น้องชายแท้ๆเลยนะครับแต่ร็อบบี้คีนเนี่ยทุกวันนี้นะครับร็อบบี้คีนยังติด top ยี่สิบที่ทำประตูสูงที่สุดในพรีเมียร์ลีกอยู่นะครับอ่าและลิเวอร์พูลเคยสนใจร็อบบี้คีนตอนที่อายุสิบหกปีนะครับก่อนที่จะเป็นวูฟแฮมตันนะครับเซ็นสัญญาอาชีพกับเขาและย้ายไปอินเตอร์มิลานนะครับโอ้โหคิดดูว่าดาวรุ่งนี่มันสุดยอดขนาดไหนนะครับแล้วก็ไปเรื่อยไปเปื่อยนะครับมาอยู่กับสปงสเปอร์นะครับก่อนที่ลิเวอร์พูลจะซื้อมาเพื่อให้มาเล่นคู่กับเฟอร์นันโดตอเรสในปี สองพันแปด นะครับทุกคนก็คิดว่าโอ้โหยิงกระจายนะครับโอ้โหนี่ดาวยิง top ยี่สิบพรีเมียร์ลีกว่ะยิงกระจายแน่นอนนะครับร็อบบี้คีนนะครับแต่พอมาถึงลิเวอร์พูลบัดนั้นนะครับก็ ฟอร์มไม่เก่งเหมือนเดิมนะครับชนิดมาเร็วเคมเร็วนะครับเล่นกับลิเวอร์พูลไปประมาณแค่ครึ่งฤดูกาลก็กลับท็อตแนมฮอตสเปอร์เฉยเลยนะครับงงมากแม่นะครับซื้อมาทำไมนะครับก็อย่างที่ว่าเบอร์เจ็ดนะครับก็จะมีทั้งคนที่สมหวังคนที่เป็นตำนานนะครับแล้วก็คนที่ล้มเหลวนะครับก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งในตัวอย่างนะครับแต่เราก็ดีใจมากเลยนะที่มีร็อบบี้คีนเคยแวะเวียนมาอยู่กับลิเวอร์พูลนะครับหลายๆคนอาจจะหลายๆคนอาจจะทันคนนี้นะครับคนที่เจ็ดเบอร์เจ็ดนะครับวลาดิเมียร์สมิเซอร์นั่นไงนะครับมิดฟิลด์ชาวเช็กนะครับโอ้โหประสบความสำเร็จมากมายนะครับย้ายเข้ามาอยู่กับลิเวอร์พูลในปี หนึ่งพั พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ สานต่อหมายเลข เจ็ด จากสตีฟแม็กปนามานนะครับที่ย้ายไปเรอัลมาดริดนี่อ่าเหตุการณ์ที่น่าจดจำนะครับเกี่ยวกับวลาดิเมียร์สมิเซอร์ก็คือค่ำคืนนั้นนะครับค่ำคืนอิสตันบูลปาฏิหาริย์ที่เอซีมิลานจบครึ่งแรกนะครับนำสามประตูต่อศูนย์ก่อนที่สตีเฟนเจอร์ราร์ดครึ่งหลังมาปลุกเร้าเพื่อนๆนะครับบอกลุยเราต้องได้แชมเปี้ยนลีกพวกเราก็ยิงประตูตีไข่แตกก็เป็นสามประตูต่อหนึ่งนะครับและทันใดนั้นเองแฮร์รี่คิวนั่นแหละ แฮร์รี่คิวเกิดอาการบาดเจ็บนะครับก็เปลี่ยนวลาดิเมียร์สมิเซอร์ลงไปใช่ไหมแล้ววลาดิเมียร์สมิเซอร์ก็ยิงประตู สามสอง ครับนี่นะครับคนจดจำประตูนี้แหละครับให้ลิเวอร์พูลมี เฮือกขึ้นมานะครับ สามสอง แล้วก็สามถัดมาอีกสี่นาทีนะครับซาบี้อลอนโซก็ยิงตีเสมอ สามสาม ก่อนที่ลิเวอร์พูลจะคว้าชัยแล้วก็คว้าแชมเปี้ยนลีกปีนั้นไปแบบสุดมันสุดระทึกนะครับเป็นตำนานแห่งอิสตันบูลจนถึงทุกวันนี้นะครับโอ้โหผมจำได้เลยว่าตอนนั้นผมเรียนอยู่มหาลัยนะครับกรี๊ดหอแตกนะกรี๊ดหอแตกนะ ครับโอ้โหสุดยอดจริงๆกรี๊ดตั้งแต่ลูกสามหนึ่งแล้ว <laughs> หัวใจจะวายนะครับโอ้โห นั่นทำให้ลิเวอร์พูลได้ถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับสมัยที่หกนะครับก็เราก็จดจำตำนานเบอร์เจ็ดคนนี้ได้ดีเลยนะครับวลาดิเมียร์สมิเซอร์ คนที่แปดนะครับปีเตอร์เบิร์สลีย์นะครับเริ่มค้าแข่งกับสโมสรนิวคาสเซิลนะครับแล้วก็ย้ายมาเป็นตำนานลิเวอร์พูลนะครับด้วยค่าตัว หนึ่งจุดเก้า ล้านปอนด์ซึ่งถือว่าเป็นค่าตัวสถิติการย้ายภายในพรีเมียร์ลีกนะครับหรือดิวิชั่นหนึ่งเดิมสมัยนั้นนะครับนี่คือสถิติของลีกอังกฤษเลยนะครับมาผลึกกำลังกับสองจอห์นนะครับก็คือจอห์นอัลดริดแล้วก็จอห์นบาร์นนะครับสร้างสามประสานแห่งแอนฟิลด์นะครับทำให้ยิ่งใหญ่คับเกาะอังกฤษนะครับโอ้โห ผู้จัดการตอนนั้นนะครับก็เป็นเกรมซูเนตนะครับพอเกรมซูเนตเข้ามาปุ๊บก็ขายปีเตอร์เบิร์ลีย์ทิ้งนะครับโอ้โหบ้าบอคอแตกนะครับขายไปให้นิวคาสเซิลทีมเดิมที่เจ้าตัวสร้างชื่อนะครับแล้วก็เลิกเล่นไปนะครับแต่ทุกคนยังจดจำได้นะครับสามประสานปีเตอร์เบิร์สลีย์แล้วก็จอห์นอันดริดแล้วก็จอห์นบานนะครับโอ้โหสุดยอดมากเลยมาถึงคนที่เก้าแล้วนะครับโอ้โหจะเป็นใครไปไม่ได้เลยครับคนที่เก้าคนที่เราคุ้นเคยคนที่เราอยู่ด้วยมาตลอดนะครับก็คือเจมส์มิลเนอร์หรือท่านรองของเรานั่นเองนะครับโอ้โหเจมส์มิลเนอร์เนี่ยเป็นนักเตะของแมนซิตี้นะครับชุดแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยแรกนะครับแล้วก็ย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลในปี สองพันสิบห้า นะครับลิเวอร์พูลก็เอามาแล้วก็ชอบใจนะครับเนื่องจากเจมส์มิลเนอร์เนี่ยเป็นคนที่ปิดทองหลังพระอย่างแท้จริงนะครับไม่เคยบ่นไม่เคยว่าจนหลายๆคนคิดว่ามันเป็นโค้ชฟิตเนสหรือเปล่าทำไมมันแก่แล้วมันยังฟิตอยู่เลยนะครับเล่นได้ทุกตำแหน่งแบ็คซ้ายแบ็คขวา มิดฟิลด์ตัวรับปีกมิดฟิลด์เบอร์แปดหน้าต่ำเล่นได้หมดเลยนะครับไม่เคยบ่นปิดทองหลังพระนะครับแล้วก็ทำผลงานได้ดีตลอดลิเวอร์พูลก็ขยายสัญญาสัญญามาให้เรื่อยๆนะครับจนตอนนี้เราก็ได้แต่กล่าวคำอำลาขอให้โชคดีนะครับเมื่อเจ้าตัวเลือกแล้วที่จะย้ายไปอยู่ทีมไบรตันนะครับอัลเบียนขอให้โชคดีท่านรองนะครับแล้วเราจะกลับมาเจอกันใหม่นะครับยังไงคุณก็เป็นตำนานลิเวอร์พูลแน่นอนนะครับมาถึงเบอร์สิบนะครับก็คือคนสุดท้ายนะครับในรายการสิบเรื่องรู้ยังอ่ะนะครับนี่เลยคนล่าสุดนะครับหลุยดีอาร์ตนะครับจะเป็นตำนานเบอร์เจ็ดคนต่อไปหรือเปล่าเราต้องรอติดตามกันนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าประวัติคร่าวๆนะครับของหลุยดีอาร์ตให้ฟังนะครับปีกจากโคลัมเบียคนนี้นะครับมีสายเลือดของชนพื้นเมืองนะครับอย่างเผ่าบายูเผ่าวายูเนี่ยเป็นเผ่าชนพื้นเมืองที่ใหญ่ที่สุดนะครับของโคลัมเบียและเจ้าตัวนะครับหลงไหลในเกมลูกหนังมาตั้งแต่เด็กนะครับจนได้มาแจ้งเกิดในรายการอินเดียกิรุสอเมริกาคัพนะครับเป็นทัวร์นาเมนต์ที่เอาชนเผ่าพื้นเมืองมาแข่งขันกันนะครับซึ่งในต่อมาเนี่ยตอนนั้นดีอาร์ตเนี่ยอายุสิบแปดปีนะครับได้ติดเป็นหนึ่งในยี่สิบสองขุนพลของทีมโคลัมเบียร่วมลุยศึกชิงแชมป์ชนเผ่านะครับของอเมริกาใต้นะครับก็คือทุกเผ่ามามาแข่งกันโอ้โหและก็สวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมด้วยนะครับที่ประเทศชิลีตอนนั้นปี สองพันสิบห้า นะและหลุยส์ดีอาร์ตได้เริ่มต้นเส้นทางในยุโรปกับปอร์โต้ครับผมเราต้องคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับปอร์โต้โชว์ฟอร์มได้เข้าตายักษ์ใหญ่มากเลยนะครับเนื่องจากล็อกหลบลากเลื้อยล็อกหลบและสามารถเล่นได้ทั้งสองเท้านะครับมันสารพัดประโยชน์จริงๆนะครับแล้วก็โชว์ฟอร์มกับปอร์โต้นะครับลงไปห้าสิบนัดยิงไปสิบสี่ลูกนะครับแล้วปีต่อมามาโชว์ฟอร์มเทพกันไปอีกนะครับยิงไปสิบหกลูกจากแค่ยี่สิบแปดนัดเท่านั้นเองนะครับสำหรับหลุยส์ดีอาร์ตทักษะเด่นๆอย่างที่ผมบอกไปถนัดทั้งสองเท้าและมีความเร็วจี๊ดจ๊าดนะครับนักเตะอเมริกาใต้เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับทั้งบราซิลโคลัมเบียนะครับก็ไปเตะตาหงแดงนะครับหงแดงก็กวักมือหย่อยๆนะครับมามามาอยู่แอนฟิลด์ดีกว่าหนูพอเจ้าตัวได้ยินอย่างนั้นก็บอกว่ามาปอโต้บอกเอามาห้าสิบล้านจะลิเวอร์พูลก็จ่ายทันทีเลยนะครับแต่พอมาอยู่ลิเวอร์พูลนะครับตอนนี้ลงไปเพียงแค่สิบเจ็ดนัดเท่านั้นเองเนื่องจากเจอการบาดเจ็บรบกวนมากมายเต็มไปหมดเลยแล้วก็ทำได้แค่สี่ประตูสองแอสซิสต์แต่เจ้าตัวยังอายุยังน้อยอยู่วันนี้เจ้าตัวได้รับมอบหมายเบอร์เจ็ดจากเจมส์มิลเนอร์แล้วนะครับผมคิดว่ามันจะมีพลังบางอย่างนะครับที่ทำให้หลุยส์ดีอาร์ตเนี่ยก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักเพราะว่าผมดูสไตล์แล้วเนี่ยเหมือนซาดิโอมาเน่นะครับลากเลื้อยลากเลื้อยล็อกหลบยิงได้นะครับแต่ที่พีคกว่าคือยังอายุน้อยและเจ้าตัวไม่มีความเห็นแก่ตัวในการจ่ายบอลให้เพื่อนหรือยิงได้ยิงไม่ฝืนจ่ายได้จ่ายก็มาดูกันว่าหลุยส์ดีอาร์ตจะเป็นตำนานคนต่อไปครับส่วนตัวผมว่าขอให้สำเร็จและก็เป็นตำนานพาแชมป์พาชื่อเสียงมาให้สโมสรของเราได้ตลอด เยอะๆนะครับตลอดอาชีพการค้าแข้งเลยนะครับอ่าเป็นยังไงบ้างครับรายการสิบเรื่องรู้ยังนะครับมีความเห็นยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยฝากติดตามทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Twitter นะครับ Instagram Facebook ของเราเนี่ยลงข่าวรัวๆรัวๆนะครับหรือสอบถามเพิ่มเติมได้ทาง ไลน์ แอดนะครับแอดก็ตรงตัวเลยนะครับ แอด I am legend นะครับอ่ะเดี๋ยวพบกันใหม่วันนี้ก็สวัสดีครับ